ผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องล้อดูดตะกอนนะครับ ชุดทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะครับ ตัวหลักเลยนะครับนะครับ หัวใจหลักตัวหนึ่งก็คือล้อดูดตะกอนนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Vacuumhead นะครับ หรือบางคนเรียกหัวดูดตะกอนนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่ามันมีล้อก็เลยเรียกให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ เพราะว่าคำว่าหัวดูดตะกอนนั้นมันไปคล้ายคลึงกับตัวเจ้า vacuum fitting นะครับ ผมก็เลยเรียกว่าล้อดูดตะกอนนะครับ โอเค ล้อดูดตะกอนหรือ Vacuumhead นะครับ Vacuumhead มันจะมีในท้องตลาดเนี่ยนะครับ มาตรฐานที่ใช้กันสระว่ายน้ำทั่วไปนะครับ ก็จะมี สิบสี่ นิ้ว หมายว่าความกว้างนะครับ สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็มี สิบเก้า นิ้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยถึง สอง รุ่นนั้นนะครับ เราคุยถึงเรื่องรุ่นที่มัน big big ใหญ่ที่สุดนะครับ รุ่นที่ Amazing ที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับสระว่ายน้ำโอลิมปิกสระว่ายน้ำ half โอลิมปิกสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ Public Pool นะครับ มันคือตัวไหนนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นนะครับของ Astral pool นะครับ ล้อดูดตะกอนขนาดใหญ่นะครับ สามสิบสอง นิ้วสแตนเลสนะครับ สามสิบสอง นิ้วสแตนเลส รหัส ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ด นะครับ ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ด ล้อดูดตะกอนนะครับ Vacuumhead นะครับ สามสิบสอง นิ้ว Astral pool นะครับ ขนาดใหญ่แบบนี้นะ ดูรูปร่างหน้าตากันเลยนะฮะ โอ้โห ใหญ่มากนะ นะครับ ตัวนะครับ body นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ อ่า นี่ให้ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะมีแปรงนะครับ ทำหน้าที่ในการขัดไปด้วยนะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะ แปรงตัวนี้แข็งแรงทนทานดีมากนะ ไปซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ สระนะครับ โอลิมปิกสระแข่งนะครับ ควรจะมีนะครับ ตัวนี้ติดไว้นะครับ ล้อดูดตะกอนขนาดเล็กๆเนี่ยไม่เหมาะนะครับ แน่นอนนะครับ ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะคุ้มนะครับ ล้อดูดตะกอนสแตนเลสหาที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่ WinwinPool ของเรานะ ขนาดใหญ่ๆอย่างนี้ สามสิบสอง นิ้วนะครับ โอเค ด้านล่างล้อนะครับ อย่างดีนะครับ นะครับ มีที่ขัดด้วยนะครับ โอเค นี่คือด้านล่าง มาดูด้านบนนะ โอเค อ่า เริ่มจากตัวนี้นะ หูจับตัวนี้นะครับ หูจับตัวนี้เราไม่สามารถที่จะใช้แบบทั่วไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ด้ามนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ด้ามดูดตะกอนเหมือน ล้อดูดขนาดเล็กนะครับ เราจะใช้เชือกนะครับตัวนี้ โอเค แน่นอนต้องใช้เชือกสองเส้นตรงนี้นะครับ ใช้เชือกสองเส้นดึงนะครับเราใช้หนึ่งคนดึงเชือกสองเส้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งนี้นะครับ ก็ใช้เชือกสองเส้นนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับโอเค เวลาทำงานเนี่ยเราต้องมีเจ้าหน้าที่สองคนถูกต้องไหมครับในการ ทำงานนะครับทำงานกันเป็นคู่เป็นทีมนะครับทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนในเจ้านี้นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ใช้เชือกดึงคนละฝั่งนะครับ ก็ดึงไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับก็คือท่อต่อสายดูดตะกอนนะครับ มันมีขนาดใหญ่กว่าปกติแน่นอน เพราะว่าตัวมันใหญ่ สายดูดที่เขาให้ใช้นะครับ ถ้าสวมด้านนอกนะครับ จะต้องใช้ นะครับ ท่อที่เป็นสองนิ้ว ท่อดูดตะกอนสองนิ้วนะครับ ก็จะหายากนิดนึงนะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เพราะว่าทั่วไปล้อดูดตะกอนทั่วไปนั้นจะเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ หลายยี่ห้อมากนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ท่อดูดตะกอนทั่วไปเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเค เนี่ยนะครับ ที่เราเรียก หนึ่งจุดห้า นิ้วคือตัวนี้นะครับ มันจะสวมนะครับ ถ้าเป็นล้อดูดทั่วไปเนี่ยเราจะสวมนอกเลย สวมนอกตัวนี้นะครับ ได้พอดีนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว แต่ตัวนี้ถ้าถ้าเรามีสายดูด หนึ่งจุดห้า นิ้วอยู่ จะใช้ร่วมกันกับตัวนี้ก็ต้องสวมด้านในนะครับ ให้สวมด้านในนะฮะ ด้านในนี่จะพอดีนะฮะ โอเค ถ้าเป็นสายสองนิ้ว สวมด้านนอกนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานนะครับ สายรุ่นนี้นะครับ โอเค ปั๊มต้องขนาดใหญ่นะครับ มันจะดูดได้ดีนะครับ ถ้าสายใหญ่ๆแบบนี้เวลาดูดตะกอนนะครับ ปั๊มเล็กดูดมีปัญหาแน่นอนนะครับ สายดูดนะครับ ถ้าสายใหญ่ๆแบบนี้มันก็ต้องยาวขึ้นไปนะครับ ในท้องตลาดก็มีถึง สามสิบ เมตรนะฮะ โอเค ก็เนี่ยเป็นล้อดูดตะกอนสแตนเลส สามสิบสอง นิ้วขนาดใหญ่นะครับ หาที่ไหนไม่ได้ มีที่นี่ WinwinPool นะครับ Astral pool รหัส ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ด นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ศูนย์สองห้าศูนย์แปดหนึ่งสามสองหกถึงเจ็ด นะครับ ล้อดูดสแตนเลสนะครับ ไปขายนะครับ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โอเค สุดยอดมากนะครับ สวยงามมาก แข็งแรงมาก โอ้ มีจำหน่ายที่ WinwinPool นะครับ เรามีสต็อกนะ นะ เข้ามาเลือกซื้อได้เลย โอเค นะครับ สำหรับผมปรีชาในวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ มีเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ